เมื่อวานนี้ทางด้านของคุณอนุทินชาญวีรกูลท่านรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ไปทุกวันเลยนะฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี่โฟนอินในรายการพิเศษเราตอนเช้าเสร็จปุ๊บตอนสายเจอท่านทูตตอนบ่ายลงพื้นที่นะฮะไปเมื่อวานนี้แล้วก็ไปเจอกับทางรัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์อุตสาหกรรมก็ลงเหมือนกัน
อืม อา ค่ะ
นะฮะซึ่งคุณอนุทินลงไปภารกิจสำคัญก็คือไปตรวจสอบความคืบหน้าของการรื้อถอนโครงสร้างสิ่งปลูกสร้างและก็เครนนะครับซึ่ง ที่ในจุดเกิดเหตุนะครับที่ยังต้องระดมอยู่คุณอนุทินบอกว่าขณะนี้เมื่อวานนะฮะดำเนินการผ่านไปแล้วกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงเรายังเชื่อว่ามีผู้รอดชีวิตอยู่ตามทฤษฎีแต่ต้องดำเนินการให้เร็วไม่อยากจะให้เกิน เจ็ดสิบสอง จะ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก็คือ
จิตอาสาท่าน
อยู่ที่วันนี้ช่วงบ่ายโมงนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้จะถ้า
ให้
ค้นหาไม่ทันท่วงทีเนี่ยอันนี้
ค่ะ
ก็ข้อ
ข่าวเศร้าก็จะเริ่มเกิดและสัญญาณชีพจะพบน้อยลง
ได้ท่านก็ยังมีเครือข่าย
นะครับ ขณะเดียวกัน
ติดต่อไป
ทางด้าน การค้นหาผู้รอดชีวิตผู้เสียชีวิตแบบนี้ก็ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องภายใต้ ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุมาเนี่ยนะครับก็มีทีมแพทย์มีทีมกู้ภัยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเครื่องจักรต่างๆก็ระดมกันเข้ามาแต่ที่สำคัญนะครับคุณอนุทินบอกว่าวันนี้ที่เราจะต้องไปติดตามตรวจสอบนะครับเรื่องของตึกเรื่องของอาคารเรื่องของการก่อสร้าง
อืม
ถูกแบบไหมนะดำเนินการถูกต้องหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังคุณอนุทินบางช่วงบางตอนนะครับ
ค่ะ
มีหลายประเทศมีหลายประเทศเข้ามาช่วยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะส่งผู้เชี่ยวชาญในการ กู้ชีวิตกู้ภัยเข้ามานะครับมีหลายประเทศเข้ามา แล้วก็มี อาสาสมัครนะครับ มีเจ้าของบริษัท รถเครน ก็ ส่งรถเครนที่ น้ำหนักมากที่สุดเข้ามานะครับเพราะ เพราะว่าเราจะต้องใช้เนื่องจากมันจะต้องยืดแขนไประยะยาวเนี่ยยิ่งได้เครนใหญ่ก็ยิ่งมีประโยชน์นะครับจะได้เอาไว้คอยถ่วง ไม่ให้โครงสร้างเนี่ยมันมันล้มลงในขณะที่ ที่คนเข้าไปอยู่ข้างในสัญญาณชีพเนี่ยเราก็ใช้เครื่องเสิร์ชอยู่แต่ว่า มันก็ ไม่ได้มี มันวิกอ่ะ <laughs> ง่ายๆมันหลายวันแล้วนะ เอ่อบางทีเขาอาจจะไม่มีแรงที่จะขยับตัวหายใจอาจจะไม่แรงแล้วอะไรเงี้ยเป็นต้น นะแต่ว่าเราพอจะเข้าไปเราก็ต้องเข้าไปปุ๊บมันก็ติดผนังติดนู่นติดนี่ อยู่ข้างล่างมันย้ายอะไรออกไม่ได้นะนี่นี่คือวิธีนี่คือสิ่งที่ ที่ที่ เราต้องหาหาวิธีต่างๆนานา ในการที่จะ พูดง่ายๆว่าชอนชัยเข้าไปจนเจอเขาอะตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ความมั่นใจว่าเรามีวิศวกร นะครับที่คอย ประเมิน คอยคำนวณสถานการณ์ตลอดเวลาแล้วก็โชคดีอย่างมากเรามีท่านนายกสภาวิศวกร มาอยู่ที่ไซต์ท่านก็มามาด้วยความเป็นจิตอาสาของท่านอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งท่านสามารถที่จะจะให้คำแนะนำที่ดีถ้ามันท่านมีข้อสงสัยที่มันเกิน
ครับ
ค่ะ
สิ่งที่
นี่มทหนึ่งนะคะ
ก็
มีเครือข่าย
ครับ